ระดับนี่ครับ top top ของฟุตบอลนักเรียนทั้งคู่เลยครับเอาแล้วดีดแก้มาทางซ้ายครับ บอลตกตามมาเก็บเอาละครับได้เอาบอลลงตรงนี้ได้จีแล้วเปิดข้างใน เอายังตัดได้ครับตรงกลางคืนกลับมาโอกาสของสาระบรรจงเลือกเปิดยัดมาน้ำหนักค่อนข้างแรงครับเก็บก่อนกรุ๊ป ซี เนี่ยครับก็มีอย่างสาธิตรามคำแหงนะครับ วัดสุทธิวรารามสารวิทยาแล้วก็รุ่งอรุณนี่ครับ ทุ่มมาครับ บอลพลิกได้จะหนีเกี่ยวมาสเต็ปหนีทำให้สวยครับเทิร์นมาสวยแล้วให้ได้แปะคืนซ้ายทางมาแล้วครับอาครับโอกาสตรงนี้ของสารวิทยาบอลได้เงยหน้ามองลองเปิดเสาสองโฉบมาแล้วแปะโอ้โหหลุดกรอบครับ โอกาสตรงนี้ใกล้เคียงเหมือนกันครับทางฝั่งสารวิทยาครับ เสียดายครับเจ้าตัว ดูครับช้าหน่อยครับโอกาส เป็นฝั่งของทางด้านสารวิทยาบ้างครับ ขึ้นมาดูครับเลือกมาตั้งใจเลยครับเสาสองวิ่งโถมมาเนี่ยโอ้โหบอลมัน มันยิงไม่ถนัดด้วยเลยครับ วางมา ด้านขวาครับ ขึ้นมาของวัสุธิครั้งหนึ่ง คราวนี้ย้ำมาขวาให้ แต่งบอลแล้วจะไปตรงนี้โอ้โหล้วงที่บอลเลยครับตรงนี้ทำได้ดี แปะคืนแล้วชิงสวยครับอาครับเล่นกันตรงนี้ของตลอดเวลาเลยนะครับ ดูว่าจะปกป้องในเกมรับยังไงแล้วไปพลาดแบบนี้อันตรายแล้วยังตามเอาคืน เอาหลังไปบังได้ก่อนครับเรียกฟาวครับทีทัศน์เอี่ยมสุวรรณเกือบสวยเหมือนกันครับเมื่อสักครู่นี้ เราเล่นมาแล้วครับ พาขึ้นมา แล้วจะลุยลากลากแล้วออกซ้ายอาครับด้านซ้ายขึ้นมาของอธิวรายอดพรมอธิวราได้สายเปิดมาแล้วจะโฉบมงยืนดักไว้เลยครับวัดศิวราราม บอลออกไปด้านซ้ายอาครับข้างหน้าทำทาง มีตัวเดียวครับรอเพื่อนเติมอยู่ลองเปลี่ยนแกนมาขวาบอลย้อนแล้วมาเข้าทางครับเอาเราไปจับบอลให้ฝั่งวัตถุทีครับต้องตามมาคืนแล้วแหย่ได้แล้วเล่นแล้วตรงนี้เอาได้ด้วยแล้วไหลทะลุช่องมาครับได้หลุดแล้วตรงนี้เล่นขวามีขวามีเรื่องล็อกไปเองแล้วเกียร์ตรงนี้โอ้โหใบอะไรครับลุ้นเลยครับใบอะไรครับลุ้นเลยครับโอ้โห โอ้โหใบอะไรอะลุ้นเลยครับตัวสุดท้ายโอ้โหยังโชคดีเป็นใบเหลืองครับ โอ้โห ดูภาพช้ากันหน่อยครับ โดนเป็นใบเหลืองเนี่ยครับโอ้ตรงนี้ชัดเจนนะครับอยู่ในลายครับ ดูภาพช้ากันครับ นี่ครับจังหวะ ให้แล้วดูครับอยู่ในลายชัดเจนนะครับนี่ชัดเจนนะครับไม่ล้ำหน้าครับ แล้วหลุดไป ดวลกับผู้รักษาประตูนะครับนี่ครับกรอบขวาครับตัวสุดท้ายก็จริงนี่ครับมันเป็นกฎด็อกโซก็จริงแต่นะครับผมพยายามอธิบายให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผู้เล่นของสารวิทยาครับ จังหวะกระชากครับรู้ว่าจะกระชากออกรู้งี้ยอมเอาตัวไปโดนผู้รักษาประตูดีกว่าครับ ไม่น่าหลบครับ อ่ามาอีกแล้วครับโอกาสจะสวนกลับของสารวิทยาแล้วข้างหน้าลำทางแล้วให้ตรงนี้งัดมาล้ำหน้าครับโอ้โห ธงขึ้นมา โอ้โห เดี๋ยวดูครับช้าหน่อยครับโดนจับล้ำหน้าไปแล้วครับดูครับยกมาให้จ่ายช้าไปนิดครับกว่าจะแต่งบอลได้กว่าจะให้เพื่อนครับให้แล้วเนี่ยครับ โอ้โห ถ้า semi-auto เนี่ยก็มีสิทธิ์เหมือนกันครับถ้าเช็คแบบ วี อาร์ แล้วในสนาม โอ้โหมีหลามมาอีกแล้วครับแต่ฝั่งนี้รอบนี้เป็นฝั่งวัตถุที่ทางด้านวรกิจเจริญสัตย์วรกิจเจริญสัตย์เงยหน้ามองแล้วยิงตรงนี้ไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูครับโอ้โห ตัดสินใจ โอ้โหแต่ยิงไม่ดีเอาแล้วพลาดอีกแล้วก็วัตถุที่รามแล้วจะสวนกลับมาเดิมไหลให้ตรงนี้เล่นได้ครับไม่มีล้ำอาครับไม่มีธงขึ้นมาปาดมาแล้วเสาสองแปดตรงนี้สองศูนย์ครับโอ้โห เอาครับ สองศูนย์ของสารวิทยาครับ คราวนี้ทำได้ครับ โอ้โห เป็นเบอร์อะไรสิบสี่ป่ะครับ โอ้เป็นสิบสี่ครับโอ้โหอาครับ รอบนี้ทำได้ครับ ดูครับลุยมาแล้วไหลให้ออกด้านซ้ายครับคนแอสซิสต์รอบนี้ เป็นสิบ เก้าครับ แปเข้าไปครับ ดูอีกครั้งหนึ่งครับ ไปเสียบอลกลางทางเหมือนเดิมเลยนะครับ ทีแรกเนี่ยป้องกันช่วยกันได้แล้วครับแต่ไปเสียบอลอีกรอบหนึ่งของวัตถุทิวรารามรอบนี้ลงโทษสำเร็จครับเปิดมาของอธิวรายอดพรมแล้วคนแปเข้าไปเป็นวรกิจเจริญศาสตร์ครับ สองศูนย์ครับของทางด้าน ตรงนี้ได้ฟาวล์นะครับ สารวิทยา ธีรเดชคงเจริญสุข อ่าลุ้นฟรีคิกบ้างครับ จะได้ลองวางลุ้นเข้าไป เลือกเป็นเท้าขวาของ ธีรเดชครับ ธีรเดชคงเจริญสุข เลือกเปิดหลังเท้าครับโรยๆมาเสาสองแล้วได้มงสะบัดแล้วตรงนี้บอลโอ้โหหลุดกรอบครับ โอ้โห เกือบจะสามครับ คนมงเป็นอธิวรายอดพรหมนะครับดูช้าหน่อยครับ จังหวะเปิดหลังเท้าโรยๆมาแล้วมันมีธงขึ้นมานะครับได้สะบัดถอยไปมงมันมงยากเลยครับต้องถอยสเต็ป ลาใบเหลืองไปครับก็ ยึกยัก หลายรอบเลยครับผู้ตัดสินมองว่าเป็นการถ่วงเวลาด้วยครับ เปิดยาวครับมาขวา เอาลงได้ครับอาครับตรงนี้บอลของทางด้านธีรเดช ย้อนคืนกลับมา เฟิร์สทันแล้วเปิดเลยครับเสาสองไม่ข้ามครับโอ้โหไอเดีย เอาตรงนี้ดูก่อนครับ ได้ยิงติดโอ้โหบล็อกได้ทันครับธีรเดชคงเจริญสุขแล้วมงเช็ดมา จะตามมาเอาต่อครับ